สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีนะฮะวันที่ 25 นะฮะมกราคมพุทธศักราช 2567 นะครับลูกค้าครับวันนี้ผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ รถ Ford Escape นะครับผม รถเป็นรถปี 2005 นะครับ รถปี 2005 เครื่องยนต์ 2003 นะครับผมลูกค้าครับ ลูกค้าฟังให้ดีนะคันนี้ครับประหยัดมากๆนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับเพราะว่าเขาใช้ ระบบเชื้อเพลิงเนี่ยเป็น2ระบบนะครับจะเป็นแก๊สก็ได้หรือว่าน้ำมันก็ได้นะฮะตัวนี้ได้เป็นแก๊สโดนัทอย่างดีด้วยนะฮะลูกค้า รถบอกได้เลยว่ารถสภาพเดิมๆเลยนะฮะสภาพเดิมๆนะฮะ ไม่เคยชนนะฮะลูกค้าบอกได้เลยว่ารถบ้านไม่เคยชนนะครับเครื่องช่วงล่างดีมากนะฮะระบบอะไรต่างๆใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับระบบแก๊สก็ สับเปลี่ยน ระบบอัตโนมัตินะฮะเวลาเราขับเวลาที่ตื่นเช้ามาเราสตาร์ทนะฮะเป็นน้ำมันนะฮะ พอเราวิ่งออก พอได้รอบของมันนะครับมันก็จะตัดเป็นระบบของแก๊สอัตโนมัตินะครับผมลูกค้า สวยมากๆลูกค้านะฮะเอกสารครบโอนนะฮะพรบภาษีไม่ขาดนะครับ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับเครื่องดีช่วงล่างดีช่วงล่างนี่ดีมากเลยนะฮะช่วงล่างนี่หนึบๆเลยนะฮะ ยางเนี่ยยางใหม่ดอกเต็มๆเลยฮะลูกค้าครับ ยางสภาพดีดอกเต็มๆเลยนะครับผมลูกค้า นี่ครับ รถสวยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับลูกค้าครับ ตัวนี้ที่นั่งเยอะด้วยนะลูกค้านะแต่สักครู่เดี๋ยวเราค่อยรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมขออนุญาตนำพาลูกค้านะฮะมารับชมการรีวิวรอบนอกกันก่อนนะฮะลูกค้า เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมเกียร์ออโต้ด้วยนะครับรถขับดีมากลูกค้า รถขับดีมากๆนะฮะ นี่ฮะ เอกสารครบโอนนะครับพรบภาษี2567 ปีนี้นะฮะเดี๋ยวผมจัดการต่อให้ด้วยนะครับขาดวันนี้นะฮะ วันนี้วันที่25นะครับและขาดวันนี้เดี๋ยวผมต่อให้นะครับลูกค้าไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับเดี๋ยวต่อพรบภาษีให้นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะฮะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมานะฮะผมบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้นะฮะถึงหน้าบ้านนะครับผมลูกค้าไม่ต้องมาให้เหนื่อยให้เสียเวลานะฮะ อยู่ตำบลไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนเนี่ยโทรเข้ามานะฮะ เดี๋ยวผมบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับผมบริการจัดส่งให้ได้ ถึงบ้านทุกวันนะฮะ บริการ24ชั่วโมงนะฮะเมื่อคืนเนี่ย6 ทุ่มผมก็ยังจัดส่งขึ้นรถสไลด์อยู่เลยนะฮะ เมื่อคืนจัดส่งไปพัทยานะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้จัดส่ง ไปที่ สุพรรณบุรีอีก1คันนะครับผมโอเค เรื่องของสีเดี๋ยวให้ดูหลังคานิดนึงนะครับหลังคาก็ไม่ซีดไม่ด้านนะลูกค้านะ รถสวยเลยนะลูกค้านะ รถสวยมากนี่เลย หลังคาเราสามารถที่จะไปใส่แหลกได้เลยนะครับ นี่ครับผมไม่ซีดไม่ด้านนะครับสีไม่แตกไม่ร้าวนะครับรถสวยเลยนะฮะให้สวยเลยให้ 90% เลยนะฮะลูกค้า เนี่ยฮะโอเค เรื่องของสีเราดูครบไปแล้วเนาะแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างนี่ให้ดีและให้ดีมากเลยนะฮะต่อไปนะฮะลูกค้าเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับ ปึ๊บโอเคขออนุญาตพาลูกค้าชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารเลยครับ มาเลยครับลูกค้า ว้าวนะฮะ สวยงามนะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยนะฮะลูกค้าจะเป็นเครื่องหนังทั้งหมดเลยนะฮะเครื่องหนังแท้เดิมนะฮะเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ นี่ครับผม ตัวนี้ได้เป็นแอร์แบ็กคู่แล้วฮะซ้ายขวานะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับซ้ายขวานะครับแอร์แบ็กก็คือถุงลมนิรภัยนะครับผมนะครับ เพิ่มความ มั่นใจนะครับเสริมความมั่นใจนะครับในยามขับขี่นะฮะลูกค้า นะครับรถสวยนะฮะ ภายในสวยเลยนะฮะ สวยกริบเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหัวเปิดท้ายเลยนะครับ แต่สักครู่เดียวจะได้ดูให้ครบนะครับผมลูกค้าซื้อไป สามารถใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ผมบริการหลังการขาย มีบริการหลังการขายทุกคันนะครับรถของผมนะครับแล้วก็จะรับประกันนะครับรับประกันหลังจากที่ ซื้อขายกันแล้วก็เดี๋ยวผมรับประกันให้1 เดือนนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเลยนะฮะลูกค้า นี่เลยชมข้างในกันต่อครับ ด้านหลังฝั่งขวานะฮะ นี่ฮะ เบาะสภาพดีเลยนะฮะลูกค้า เบาะไม่ได้มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นี่ครับ คันเนี่ยไปเป็นครอบครัวได้เลยนะครับ สมมติว่าครอบครัวมีประมาณสัก 4-5 คนเนี่ยผมว่านั่งสบายเลยนะลูกค้านะ แอร์เย็นฉ่ำนะครับลูกค้าแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ นะครับผมรถสวยเลยนะครับ ครับยางลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับยางดีดอกเต็มนะครับ ดอกเต็มๆทั้ง4เส้น4ล้อนะฮะลูกค้า สภาพดีเลยนะฮะนี่ครับผม ยางปี21นะฮะลูกค้า ยางปี21นะครับผมทั้ง4เส้นนะครับยางใหม่ปี21ยางใหม่เอี่ยมเลยนะครับลูกค้านะคุ้มเลยนะฮะเฉพาะยางนี่ก็หลายตังค์เลยนะฮะลูกค้าอันนี้ยางเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับยางใหม่ปี2021นะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะลูกค้าด้านหลังจะเปิดได้2แบบนะจะมีเปิดตรง กระจกหลังแล้วก็ตัวบานหลังเลยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดอันนี้ก่อนนะฮะเนี่ย ตัวนี้เราจะเปิดเวลาเราไปซื้อของตามตลาดอะไรประมาณนี้เราก็จะเปิดตัวบนนะฮะ นี่เลยนะฮะแล้วก็ ใส่ของใส่อะไรก็ได้เยอะนะฮะลูกค้านี่ครับ ด้านหลังกว้างขวางนะครับ ภายในสวยนะครับภายในสวยนะครับ กว้างด้วยนะฮะลูกค้าต่อไปแล้วก็เปิดตรงนี้ด้วยเปิดด้านท้ายด้วยนะครับฟืบ เดี๋ยวขออนุญาตปิดอันนี้ลงก่อนนะฮะ อึ๊บเรียบร้อย นี่แหละครับเปิดท้ายขึ้นมาครับเป็นไงครับลูกค้าโอ้โหสวยนะ ฮะท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนี่เลย นะฮะลูกค้าอาจจะมองหาถังแก๊สเฮ้ยถังแก๊สอยู่ไหนถังแก๊สอยู่ไหนครับ มองไม่เห็นนะ ฮะถังแก๊สอยู่ไหนเอ่ยอยู่ด้านล่างหรือเปล่า ด้านล่างก็ไม่มีนะฮะลูกค้าอ้าวอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผมถังแก๊สเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแก๊สโดนัทนะครับผม ติดตั้งแทนยางอะไหล่ไปเลยนะครับผมนี่เลยแก๊สโดนัทอย่างดีเลยนะครับลูกค้าเป็นระบบหัวฉีดนะครับ ชุดแก๊สชุดนี้ เป็นแก๊สหัวฉีดนำเข้าจากอิตาลีนะครับผม ครับสวยงามนะครับนี่เลยครบครันเลยนะครับเอาไปใช้งานกันนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ รถยนต์คุณภาพนะครับผม เรื่องของรถยุโรปเนี่ยลูกค้าน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นรถที่ ขับดีนะฮะ มันจะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากรถญี่ปุ่นอยู่แล้วนะฮะ นะครับผม นี่ครับ ดูภายในด้านหลังฝั่งซ้ายกันต่อครับลูกค้า สวยเลยนะครับ ข้างในสวยมากเลยให้สวยมากเลยครับเครื่องหนังนี่อยู่ครบนะครับ อยู่ครบสภาพดีเบาะไม่มีฉีกขาดแม้แต่น้อยนะฮะ นี่ครับผม เอาไปใช้งานกันเลยนะครับลูกค้านะ รถสภาพดีๆอย่างนี้นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ โทรเข้ามานะฮะ085 575 4369นะครับ085 575 4369นะครับแอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับขอพิกัดขอ location ได้ที่083 000 5440นะครับ นะชมด้านในกันต่อครับด้านหน้าฝั่งซ้ายครับนี่ครับแอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กก็คือถุงลมนิรภัยนะครับผม เอกสารครบโอนเลยคันนี้นะครับผมเครื่องเสียง Pioneer นะครับผมเสียบ USB ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมครบครันเลยนะครับผมเดินทางไกลๆเราจะไม่เหงานะครับเพราะว่าเรามีเครื่องเสียงไปด้วยนะครับผม โอ้โหสวยมากเลยนะฮะ ต่อไปมาชมบรรยากาศภายในห้องเครื่องกันครับลูกค้าครับ มาเลยครับ ผมชอบช่วงล่างเขานะฮะคันนี้โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบเรื่องของช่วงล่างนะฮะนิ่มเลยนะฮะ อึ๊บ ขออนุญาตข้ามฝากระโปรงนิดนึงครับ ตัวนี้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีเลยนะครับผม พวงมาลัย power เบาสบายนะครับกระจกไฟฟ้า central lock นะครับกุญแจรีโมทนะครับ นี่ครับระบบแก๊สก็เป็นระบบแก๊สหัวฉีดอย่างดีนะครับผมนี่เลยนะครับผม ระบบอะไรต่างๆได้ใช้งานได้ครบนะครับใช้งานได้ครบใช้งานได้ดีทุกจุดเลยนะครับผม รถเดิมๆนะครับผมลูกค้าไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะฮะ นะครับผมเอาไปใช้งานกันเลยนะครับรถยนต์คุณภาพแบบนี้นะครับ ท่านใดได้ไปครอบครองไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับ นะลูกค้านะโอเคครับนี่ก็คือ การรีวิวนะครับ Ford Escape นะครับผมปี 2005 นะครับเครื่องยนต์ 2003 นะครับใช้งาน 2 ระบบนะครับแก๊สก็ได้น้ำมันก็ได้นะครับโดยเฉพาะชุดแก๊สก็จะเป็นชุดแก๊สจากอิตาลีนะครับชุดแก๊สโดนัทอย่างดีนะครับผม รถสวยพร้อมใช้งานนะครับไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผม ซื้อไปใช้งานได้เลย ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะฮะหรือว่าเมืองโคราชนะฮะลูกค้าต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมานะฮะผมมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ส่งได้ทุกวันทุกเวลานะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ทีมงานสไลด์ออดผม standby ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะโอเคครับลูกค้าครับวันนี้นะครับ ผมโบ้นะครับก่อนจากกันนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านมากๆนะครับกราบขอบพระคุณจากใจจริงนะฮะ ที่ มอบความไว้เนื้อเชื่อใจให้ผมนะครับผมแล้วก็ได้สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ อย่าลืมนะฮะลูกค้าครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ 0855754369 นะครับ โทรได้ 24 ชั่วโมงด้วยนะฮะลูกค้าได้ดูคลิปนี้ตอนไหนสนใจตอนไหนโทรมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมโบนะครับ พร้อมกับ Ford Escape นะครับผมต้องขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนแล้วนะฮะวันนี้บ๊ายบายครับลูกค้าครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ